ทักทายสบายดี วันนี้สิมาแกะอันนี้เบิ่งนำกันเนาะ ของฝากจากอ่าไทยแลนด์ เอฟ ซี ฝากมาให้ จักมีมีหยังได้บุอยู่ในนี่ มาแกะเบิ่งนำกันเนาะ แพ็คอย่างดีเลย ขอบใจเด้อ ขอบใจล่วงหน้าสำหรับของขวัญเนาะ มีหยังแดนี่มีหยังแดอ๋อ ตู้ลำโพงน้อยได้นี่เด้อ๋อ เอส พี ศูนย์เจ็ด ตู้ลำโพง อ๋อ ใหม่ๆแกะกล่องเลย ว้าว อุ้ย สีสันสวยงาม สีละมุนละมุน สีเทาๆ งามงามงามขอบใจเด้อ ถุงเป้อ่ะนี่มีอย่างอยู่ในอีกบัดนี้ไขเบิ่งก่อนไขเบิ่งก่อนเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <laughs> อู้หลายอย่างแท้หลายอย่างแท้มีอย่างอยู่ในเด้นี่มีอย่างคลีน เครื่อง เครื่องทำความสะอาดบ่คลีน น่าจะแม่นนะ อ๋อ อันนี้ อ๋อ เครื่องดูดฝุ่นแม่นบ่แม่นบ่ที่เห็น เห็นกับเจ้าข้าวหั่นนะแม่นแท้ Smart Home Clean Robot ว้าว อ๋อ อันนี้ใส่ซาก อ๋อแม่นแท้ตัวนี้เป็นจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอุ้ยมันมันจะมีตีนล้อเด้ๆนี่เด้นี่ ว้าว อันแบบว่าอุ้ย กดปุ่มปุ๊บใช้งานได้เลย ปิด ว้าว ยังมีอย่างอีกอยู่ไหน วิวิวิเคสโทรศัพท์ มีอย่างอีก ว้าว มียันอีก โอ้โห ยันคาถามหานิยม บารมีครู โอ้ โอ้ my god อุ๊ย ขอบใจเด้อ ป้าเคสปากกำงามเลย เคสโทรศัพท์ มีอย่างอีก อ๋อ อันนี้จะเป็นสายสะเบา เป็นสายสะเบา <coughs> โอ้ย อันนี้มันอย่าง นี่คือ อันนี้คือ อันนี้คือ คู่มือ นี่คือ อันนี้คืออีหยัง อันนี้มันมันหยัง อ๋อ มีผ้าเช็ดน้อยเด้ มีผ้าเช็ดน้อย แล้วก็อันนี้มันหยัง อ๋อ อันนี้มันหยัง บ่ฮู้เว้ยตัวนี้นะ คืออีหยังเอามาใส่กับหยัง เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน มัน มันมันอีหยัง อีหยังอีก สายสาก เอ้า น่าจะเป็นโทรศัพท์นะ นะ แล้ว อุ๊ย อุ๊ย โทรศัพท์แท้ว่ะ แกะเบิ่งก็ได้ ว้าว ว้าว อุ้ย อุ้ย โทรศัพท์อีหลี อืม <laughs> ว้าว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เหรอ ว้าว อุ้ย ขอบใจเด้อ สีงามเลยอะ อุ้ย ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ บ่คิดเลยว่าสิได้แท้ <laughs> อุ้ย สมพอได้มีเครื่องอุปกรณ์มีก่อนเนาะ มีใส่สะบกสะเบา แล้วก็มีเคสโทรศัพท์ แล้วก็มีโทรศัพท์ อุ้ย ไม่แกะกล่องเลยอะ อันนี้แหละรางวัลของคนขยัน รางวัลของคนคำฮู้ แม่นบ่ <laughs> ขอบใจเด้อ ส่วน เอฟ ซี ที่ฝากของขวัญฝากเครื่องมาให้นี่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาเปิดเผยชื่อตามหลังก็แล้วกันเนาะ โอเค เอาส่ำนี้ก่อน บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบใจอย่างแฮงเลย อืม